นะครับไนน์เอนเตอร์เทนของเรา import นะครับมาจากฮอลลีวูดเลยครับ
เดี๋ยวนี่กำลังหาเนี่ยไม่เห็นมีชื่อเลย
จริงๆพี่
ใครอ่ะ
อันนี้เขาเพิ่งตบปากรับคำเรา
เหรอ
ทันด่วนเลย นอกจากนี้นะครับ แถมมาด้วยเป็นซุปตาร์ของเอเชียของเรานะฮะ
ฮะ
รู้จักเฉินหลงกันใช่ไหมครับ
อู้
เฉินหลงมาไหมฮะสวัสดีครับเฉินหลงครับ
ฉันลง ไหนอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฉินหลงวิ่งสู้ฟัดครับ
โอ้
อ๋อ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
พอนึกออกพอนึกออก
พี่ตังอยากเจอใครพี่ตังอยากเจอใคร
เอางี้พี่อยากเจอแบรดพิต
แบรดพิตต์เหรอ
เอาแบรดพิตแบรดพิตได้ป่ะ
แบรดพิตต์มาไหมอ่ะ
สวัสดีครับแองเจลิน่าตักวันนี้โจลี่ไม่มาครับ
เห็นว่าได้ทุกเสียงเลย
มาได้ทุกเสียงเลยนี่
คุณมาคุณเสียงนะ
คุณไหมครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วพวกเรานะฮะเพราะว่าเราเนี่ยภาพยนตร์ต่างๆนะครับ จะเป็นภาพยนตร์เอเชียภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับ
ใช่ เสียงก็ทั้งนั้น
เสียงเขาเท่านั้นเสียงภาคนี้นะฮะ
จริงๆจริงๆพี่ก็ได้ยินแต่เสียงพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ถ้างั้นเจอเลยดีไหมพี่
เอาหรอเอา
เชิญเลยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่จะมาประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งปีเป็นใครไปไม่ได้ นักพากย์ฝีปากเอกพี่โต๊ะพันธมิตรครับผม
สวัสดีครับ ผมปริพันธ์วัชรานนท์ครับ ผู้ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ธรรมดาก็อยู่แต่เบื้องหลัง หลายๆคนก็บอกว่ามึงอยู่เบื้องหลังก็ดีอยู่แล้ว วันนี้มาอยู่เบื้องหน้าก็อาจจะเกิดอาการเกินคาดในแง่ลบกันหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเราผมพูดแล้วถ้าเกิดอยากจะรู้สึกดีๆเท่ๆก็คิดถึงหน้าพี่หลิวหลิวเต๋อหัวไว้แล้วกัน หรือที่อยากขำๆสนุกๆก็คิดถึงหน้าพี่โจซิงฉือก็ได้คนเล็กไม่ว่าครับ ครับ และสำหรับรายชื่อ ภาพยนตร์ที่เข้าชิงในรอบปีที่แล้ว5เรื่องมีดังต่อไปนี้ครับ
พี่มากพระโขนง บรรจงสุสันทนกูล GTH เกรียนฟิกชั่น ชูเกียรติศักดิ์วีรกุล สหมงคลฟิล์ม
โชคดีเกินไปแล้วนะมึงอ่ะ
สารวัตรหมาบ้า หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล สหมงคลฟิล์ม ฮาชิมะโปรเจกต์ไม่เชื่อต้องลบหลู่ปิยพันธ์ชูเพชร M39
ตอบสองโลกไม่เห็นน่ากลัวเลยกระจอก
ตั้งวง คงเดชจาตุรันต์รัศมี นอสตาร์โปรดักชั่น
แก้บนน่ะก็ต้องเป็นคนรำกันเองนะรู้ปะ
ตั้งวงกันให้ได้ทั้งก่อนเฮ้ย
เสียดายมนต์รักลูกทุ่งผมเสร็จไม่ทันปีนี้ ปีหน้าไว้เจอกันนะ ผู้รับรางวัลนายเทนอวอร์ดสาขาภาพยนตร์แห่งปีได้แก่ ภาพยนตร์เรื่องตั้งวง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างที่บอก ทำหนังแต่ละเรื่องต้องให้แนวคิดสามารถทำให้คนดูนั้นเอาไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจได้ด้วย
ครับ ใช่แล้วนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากในยุคบ้านเมืองอย่างนี้นะคะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ